ณห้องกระจายเสียง เฮ้ยทุกคน วันนี้เราทำเกี่ยวกับเอกสารสัมภาษณ์นักศึกษาใหม่หมดแล้วหรือยัง โอเค พวกนายทำได้ดีมากเลยที่ทำให้พวกเราสามารถทำงานได้โดยไม่เสียหน้าไอ้พวกนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา เฮ้ย ไอ้แว่นนั่นหายไปไหนละ วันนี้ฉันก็คุยกับเขาไปแล้วนี่ว่าวันนี้ห้ามมาสายเพราะวันนี้เป็นงานสำคัญ ไอ้นี่มันไม่ฟังอะไรเลยจริงๆหรอวะ สวัสดีนะครับรุ่นพี่ทุกคนในห้องกระจายเสียง ตอนนี้ผมมาแล้วนะครับพร้อมของฝากนิดๆหน่อยๆ ไอ้แว่น เมื่อวานนี้ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่หรือไงว่า วันนี้แกห้ามมาสายเด็ดขาด เอ๊ะนี่มันอะไรวะ ในเมื่อวันนี้พวกพี่ก็ทำงานกันหนักมากเลย ผมก็เลยไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตมาเพื่อซื้อของหรือขนมมาฝากพวกพี่เลยนะเนี่ย ก็เลยอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ
โอ้โห ความคิดนายนี่มันดูดีนะเนี่ย
งั้นพวกเราขอไม่เกรงใจแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ผมก็แวะไปหาครูที่ปรึกษาเพื่อไปขอตังค์เขาให้เขาเอาตังค์มาให้ผมพา ผมไปซื้อขนมมาเลี้ยงพวกพี่แล้วเนี่ย เขาก็อนุญาตให้ผมทำอย่างนี้แล้วก็ให้เงินผมมา โอ้ยให้ตายสิฉันก็อยากเกลียดนายอยู่นะ แต่ฉันเกลียดนายไม่ลงจริงๆเลยว่ะ งั้นวันนี้ฉันให้นายเป็นหัวหน้าผู้สัมภาษณ์เลยแล้วกัน รับทราบครับ ส่วนสูงของฉัน 164 รูปร่างผอมบางหน้าตาก็ไม่ค่อยหล่อ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือหน้าตาฉันก็ไม่ดีเลยสักอย่าง ด้วยสภาพและรูปร่างร่างกายของฉัน แค่ไปโรงเรียนตามวันปกติไม่โดนแกล้งก็ถือว่าบุญแค่ไหนแล้ว แต่ฉันก็ไม่ยอมรับต่อโชคชะตาอันที่ไม่ยุติธรรมอย่างนี้หรอก เพราะในความคิดของฉัน ฉันก็อยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆ มากกว่าใครๆก็ตาม แล้วฉันก็เลยเข้าไปสอบสัมภาษณ์ในห้องกระจายเสียง และแล้วฉันว่าถ้าห้องกระจายเสียงนี้ไม่มีนายแล้วก็ห้องกระจายเสียงนี้คงเจ๊งไปนานแล้วเพื่อน
นายเป็นคนที่สร้างบรรยากาศให้ห้องกระจายเสียงเราได้ดีมากๆเลยฮ่าฮ่า
แล้วในตอนนั้นฉันก็เป็นคนที่เนื้อหอมที่สุดในห้องกระจายเสียงแม้แต่ ใช่แล้ว ขอแค่พวกเราต้องพยายาม และมันจะไม่มีอะไรที่เราจะไม่สามารถทำได้ ความไม่ยุติธรรมทั้งหมด ฉันนี่แหละจะเป็นคนเอาชนะมันเอง ต่อจากนี้ไปคือการสัมภาษณ์เพื่อรับเข้าชมรมห้องกระจายเสียงนะครับ ทุกคนในนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผ่านการสัมภาษณ์พวกเราจะยินดีอย่างยิ่งเลย สวัสดีครับ ผมคือคิมฮยองมินนะครับ เป็นนักศึกษาที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะครับ ยินดีที่รู้จัก ยินดีที่เรารู้จักเช่นกัน งั้นพวกเรามาเริ่มการสัมภาษณ์กันเลยดีไหมครับ ชีวิตนี้แม่งไม่ยุติธรรมว่ะ ในที่สุดก็เสร็จงานสักทีโว้ย วันนี้แม่งมีคนมาสมัครเยอะมากๆเลย
เราคัด5คนนี้ออกมาจากข้างบนได้ไงกันวะเนี่ย
ตาคนเข้ามาเยอะรอบนี้มันเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นที่ชื่อคิมฮยอนใช่ไหมน่ะ ฉันต้องการให้เขาผ่านการคัดเลือกให้ได้เลย อะไรนะพี่ แบบนี้ก็ได้เหรอ ผมว่าเขาไม่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เลยนะพี่ พี่จะเอาเข้ามาจริงๆดิ ไม่เป็นไร หน้าตาดีก็พอละ เรื่องการใช้คอมพิวเตอร์อะไรงี้พวกเราสอนเขาได้ พวกเราอ่ะไม่สามารถปล่อยให้เขาไปอยู่ชมรมอื่นได้หรอก อยู่ชมรมเรานี่แหละดีแล้ว
เดี๋ยวให้ฉันเป็นคนสอนเองนะ
แม่งผ่านง่ายจังวะ ฉันมีความสามารถพิเศษก็คือ ยินดีต้อนรับนะเพื่อน อีเหี้ยวเหี้ยอะไรอะพูดบ้าอะไรของนายอะไอ้นี่มันใช้งานยังไงเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่ได้บอกนายหรือไงว่านี้มันแตะไม่ได้ เฮ้ย อย่าขี้โม้ดิเพื่อน พวกเราสองคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่า อย่าไปสนใจเลย ทำไมทุกคนต้องเข้าหามันด้วยนะ ให้ตายสิ สิ่งที่ฉันพยายามตั้ง1 ปีมานี่มันสูญเปล่าจริงๆ เขาแย่งมันไปหมดเลย ถึงความเป็นจริงฉันก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ โลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม แต่ฉันก็มีเสน่ห์ในแบบของฉันเองนะ มาแล้วครับทุกคน ฉันก็ซื้อขนมมาฝากพวกเขาตามเดิม เหมือนตามปกติทั่วๆไป ฉันคิดว่าแค่ฉันพยายามต่ออีกสักพักนึง พวกเขาก็อาจจะกลับมาอยู่กับฉันเหมือนเดิมก็ได้ กลับมาให้ความสนใจกับฉัน รุ่นพี่มาแล้วเหรอครับ เฮ้ย ไอตัวแสบ แกลืมกฎแล้วหรือไงว่าห้องกระจายเสียงห้ามมีความลับ นายแม่งไม่มีมารยาทเลยว่ะ โอ้โห ไม่เคารพกฎเกณฑ์อะไรเลย นี่แม่งนิสัยแย่มาก ไม่เคารพกฎเกณฑ์ ไม่เคารพอะไรเลย แค่ฉันพยายามให้หน้าหน่อย แกนี่ก็เหลิงมากเลยนะ รุ่นพี่ มันไม่ใช่อย่างที่รุ่นพี่คิดเลย
แล้วมันไม่ใช่ความผิดของเขาฉันนี่แหละไปขอเขาคบเอง เฮ้ยเดี๋ยว
1 ปีที่ฉันพยายามและวิจัยมันแล้วก็ได้คำตอบประมาณนี้ ทุกอย่างทั้งหมดนี้ถูกทำลายเพราะคิมฮยองมิน ภายในแค่ภาคการเรียนเดียวเท่านั้น คนอย่างฉันไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่อาจจะชนะคิมฮยองมินได้ด้วยเสน่ห์ของเขา สวัสดีครับพี่ๆทุกคนผมชื่อสงเสงนะครับ แล้วผมมาทักทายพวกพี่โดยเฉพาะเลย และผมขอสัญญาไว้อย่างหนึ่งกับพวกพี่เลยนะครับ ว่าผมจะสร้างคอนเทนต์เจ๋งๆให้พวกพี่รับชมกันแน่ ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมันจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างงามๆเลย สตรีมเมอร์ชื่อดัง ชื่อว่าเจียนเซอร์ ได้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นขนาดไลฟ์สด และเพิ่งเริ่มสำนึกผิด คิมฮยองมิน นี่พี่ด็อกกูเองนะ ใช่ พี่เอง พี่ด็อกกูจากห้องกระจายเสียง ให้ตายสิ นายทำ stream ด้วยเหรอเนี่ย นายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง พี่ต้องช่วยนายอยู่แล้ว ก็เพราะฉันเป็นรุ่นพี่ที่ห้องกระจายเสียงของนายยังไง ฉันก็ต้องช่วย ตอนนี้พี่กำลังเตรียมตัวทำโปรเจกต์ยิ่งใหญ่อยู่ นายจะมาทำด้วยกันไหมไอ้น้อง ไม่ต้องขอบใจพี่ คราวนี้ฉันจะทำให้นายรู้สึกให้ได้ว่าความพ่ายแพ้เป็นยังไง นี่แม่งใหญ่ขนาดไหนกันแน่วะเนี่ย พวกเราก็ออกมาจากโถงตรงนั้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ทำไมพวกเรายังไม่เจอทางออกอีก พี่ลองมองเข้าไปที่เพดานดูสิ เราจะเห็นสายไฟที่อยู่ด้านบน เราเดินตามสายไฟไปน่าจะเจอทางออกแหละ นี่ผมว่าทางออกน่าจะใกล้แล้วแหละ
เออทำไมน้องถึงรู้เยอะจังนะ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักดับเพลิงครับ
โอ้โหจริงเหรอโคตรเท่เลย
อาโลฮาสวัสดีนะครับทุกคน นี่คือการทักทายของสงเสสุดหล่อคนนี้คนเดิมไงครับ ตอนนี้พวกเราถูกขังอยู่ข้างในสวนสัตว์จำลองอะไรสักอย่างที่มันดูลึกลับมากเลยนะ และดูเหมือนว่าทุกคนจะเริ่มเหนื่อยกันแล้ว งั้นพวกเรามาพักสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะสัมภาษณ์พวกนายเพื่อเป็นการพักแล้วกัน โอ้ รอบนี้ฉันตามพี่สงเสมาแบบโคตรซวยเลยเจอแต่เรื่องแย่ๆรอบเนี้ย และฉันก็หวังว่าเรื่องพวกนี้มันจะเป็นแค่เรื่องล้อเล่นหรือเรื่องตลกที่ไม่มีใครตายจริงๆ แต่น่าเสียใจด้วย ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นมันคือความจริงและเด็กบ้านนอกคนนี้ก็บาดเจ็บด้วยนะทุกคน เฮ้ยไอเด็กบ้านนอกแกโอเคปะ เออผมโอเค นายน่าสงสารจริงๆเลย ทำไมนายต้องเสียสละไป ล้วงเถาวัลย์เองด้วยล่ะ เกิดอาการบาดเจ็บเลยน่าสงสารจริงๆฉันให้ผ้านายยืมไปเช็ดแผลก่อนไป โชคดีนะที่ฉันเอาผ้าเช็ดหน้ามาด้วยไม่งั้นนายก็จะอาจต้องได้กลิ่นเลือดตลอดทางเลยก็ได้ นายนี่ก็ดีกับทุกคนจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วหนูล่ะรู้สึกยังไงบ้าง
หนูมาที่นี่ก็เพราะเชื่อใจพี่นะ แต่หนูกลับมาเจอเรื่องอะไรที่แบบโคตรแย่เลยอะถ้าไม่มีพี่เจนเซอร์เขา พวกเราก็น่าจะตายหากันหมดแล้วแหละ
โอ้โหพี่สาวชอบเจนเซอร์ไปแล้วอะดีทุกคนในนี้ก็ลำบากเหมือนกันแต่พี่กลับไปพูดถึงพี่เจนเซอร์คนเดียวเลยนะ พี่เจนเซอร์เขาได้ที่ถือนะฉันขอสนับสนุนแล้วกัน
<laughs> อย่าแซวฉันดิ
แล้วพี่สาวก่อนจะเลือกผู้ชายพี่สาวดูที่รูปร่างก่อนใช่ไหมล่ะหนูก็เหมือนกัน
รูปร่างพี่เจนเซอร์เขาก็ดูดีนะ โอ้ให้ตายสิ พี่สาวคนนี้ ชอบผู้ชายที่รูปร่างแล้วสินะ โอ้ยน่าเสียดายจริง
โอ้ให้ตายสิรอบตัวพี่สาวมีแต่ผู้ชายเต็มไปหมดเลย เธอเนี่ยจะจงคนกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนั่นเนี่ย โอ้ให้ตายสิตอนนี้พวกเรามาติดเกาะกันแถมก็ยังมีคนหายสับสูญอีกน่าเศร้าจริง
โอ้โห เธอนี่จิตใจอ่อนแอจริงๆเลย
ๆก็ใช่ในหนูก็เลยไม่อยากมาทำ stream แบบเดียวกับพี่นี่
แต่อย่างน้อยตอนนี้พวกเราก็ยังปลอดภัยกันอยู่ ทุกคนก็ลำบากอย่างนี้ฉันก็ขอโทษด้วย ฉันแค่อยากจะทำคลิปให้มันสนุกสนุก เฮ้ย ไปกันต่อเถอะ พี่ถ่ายออกมาเป็นไงบ้าง ดูดีเลย เฮ้ยเธอ เธอไม่เหนื่อยบ้างเลยหรือไงเนี่ย
ทายสิตอนนี้นายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ ก็ผมอายุ27แล้วครับ
ส่วนฉัน23
งั้นพวกเราควรมาคุยกันแบบสบายๆหน่อยนะ ชื่อจริงคุณใช่ดาเฮใช่ปะ
ใช่
ตายสิพวกเราควรทำยังไงกันต่อดี
หลบฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะลองทำอะไรบางอย่างดู งั้นฉันขอลองฆ่ามันแล้วกัน
ฉันว่าพวกเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะ ถ้าเราทำไปแล้วแล้วมันไม่ตายแล้วมันกรีดร้อง แล้วเพื่อนพวกมันตื่นกันหมดอะ พวกเราจะเอายังไงต่อล่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะลองโยนหินไปแล้วกันเผื่อมันจะไปสนใจหิน โอ้ยโอ้ยไอ้ตายสิทำไมสะพานมันโยกวะ
เออฉันว่ามันน่าจะเป็นเพราะอะไรมันน่าจะเก่าแล้วแหละ
ให้ตายสิ ฉันว่าพวกมันทุกตัวน่าจะตื่นกันหมดแล้ว แล้วทีนี้พวกเราค่อยๆเดินแล้วกัน แขนฉันใครก็ได้ช่วยฉันด้วยมันพยายามกินแขนฉันอยู่
อ้าย
แม่งเอ้ย คนใต้น้ำมันมีศพคน ฮะ โอเคใจเย็นๆค่อยๆหายใจและนายพยายามว่ายน้ำอย่าลงไปด้านล่างอยู่บนนี้ปลอดภัย ฉันเห็นศพคนอยู่ใต้น้ำจริงนะตอนกำลังจมน้ำปกติทุกคนมักจะเห็นภาพหลอนพวกเราอยู่ตรงนี้มันปลอดภัยอยู่แล้วเดี๋ยวฉันลงไปช่วยคนเอง
เดี๋ยวนายแน่ใจเหรอว่านายจะลงไป
ตายสิแม่งมีศพคนอยู่ใต้น้ำจริงๆเหรอวะเนี่ย แม่งเอ้ย พวกมันไม่ยอมให้ฉันไปช่วยเขา ไปตายสิแม่งรู้สึกขยะแขยงเป็นบ้าเลย ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อีกไม่นานฉันน่าจะตายไปพร้อมกับมันแน่นอนล่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมลงไปนานจัง โอ้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังขึ้นมาแล้วมันมีฟองน้ำบุ๋มๆตรงนั้น
นายข้างใต้น้ำมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยทีหลัง
เธอสบายดีหรือเปล่า
เออ
เธอไม่เป็นไรมากใช่ไหม แต่สีหน้าของเธอมันบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม
ใช่ผมไม่เป็นไรจริงๆโอ้ยไม่ต้องสนใจมันหรอกมันเป็นผู้ชายนะแค่บาดเจ็บเล็กน้อยไงก็ทนได้อยู่แล้ว ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นแกต้องใช้จิตใจเพื่อผ่านมันไปให้ได้นะเพื่อน
ถ้าเป็นอะไรไม่ต้องฝืนนะ บอกฉันได้เลย เข้าใจไหม
แกไม่เป็นไรใช่ไหมงั้นแกคืนผ้าเช็ดหน้าของฉันมาเลย โอ้ยโครนมาที่นี่เร็ว นั่นไงประตูทางออก เย้ในที่สุดพวกเราจะได้ออกจากที่นี่สักที เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ให้ตายสิได้มาตัวบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย
นี้พวกเราจะเอาไงต่อดี มันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้พวกมันกำลังนอนอยู่ให้ตายสิ พวกเราจะข้ามสะพานไปยังไงดีนะให้เสียงไม่ดัง
ดูเหมือนว่าเส้นทางนี้น่าจะไปไม่ได้แล้ว พวกเราเปลี่ยนเส้นทางนี้ไหม
ทางออกมาอยู่ข้างหน้าแล้ว พวกเราจะถอยกันไม่ได้แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันนำเอง งั้นฉันขอฝากให้นายช่วยถ่ายวีดีโอตอนฉันข้ามสะพานแล้วข้ามสะพานตามมาเร็วๆเลยนะ เดี๋ยวถ้าฉันไปแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปสำรวจข้างนอกก่อน ถ้าฉันผ่านไปได้แล้วพวกนายค่อยๆตามมาแล้วกัน รอบนี้ฉันต้องทำให้พวกเขารู้ให้ได้ว่าฉันเก่งกว่าคิมฮดอนยุนแค่ไหนไอเวรเอ้ยอุตส่าห์ตัดสินใจมาก่อนแท้ๆแต่กลับกลัวซะงั้น แต่ตอนนี้ฉันถอยกลับไม่ได้แล้ว รีบเดินดีกว่า โอ้แม่งเอ้ย เขาข้ามไปได้แล้ว งั้นพวกเราควรข้ามตามเขาไปเลยดีไหม โอ้ย ข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอหยุดทำไมเนี่ย
มันมีตัวยืนขวางอยู่
โอ้ให้ตายสิ ดูเหมือนมันจะตาไม่ค่อยดี ดูทรงแล้วเหมือนพวกมันจะไม่รู้นะว่าใต้สะพานมีพวกเราอยู่ พวกเราน่าจะสามารถเดินไปถึงประตูทางออกได้ด้วยการเดินใต้สะพานแบบนี้ งั้นทุกคนตามฉันมาและอย่าส่งเสียงดังนะ
ฉันไม่กล้าเดินอ่ะยีเขาไม่ได้บอกหรือไงว่ามีศพใต้น้ำอ่ะ ตอนนี้ฉันโคตรรู้สึกกลัวเลย
ทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกศพในน้ำอ่ะมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ พี่อุ้มเขาไปเร็ว โอ้ยให้ตายสิ งั้นพี่รีบเปิดประตูเร็ว พวกเราได้รีบออกไปสักที เยี่ยม พี่เร็วเข้าเร็วเข้าเรารีบเปิดประตูเร็ว แม่งเอ้ย ในที่สุดแม่งก็จบสักที ให้ตายสิเกือบตายในนั้นแล้ว
อุ้ยตัวเปียกไปหมดเลยอ่ะแถมน้ำไม่น้ำเมงรู้สึกไม่ค่อยสะอาดเลยเออ
แล้วในใต้น้ำนั้นมันก็มีศพอยู่ด้วยนะเว้ยแต่พี่เรนเจอร์เขาบอกเขามองไม่เห็นนะปกติคนที่กำลังจมน้ำส่วนใหญ่เขามักจะเห็นภาพหลอนกันนะเป็นเรื่องปกติเลย
นายนี่กล้าโกหกเราได้ไงอ่ะ
ฉันไม่ได้โกหกนะเว้ยพวกนายแล้วโทรศัพท์ฉันล่ะ พี่เมื่อกี้พวกเรากำลังจะตายแล้วนะพี่ยังห่วงโทรศัพท์อีกเหรอตายสิโทรศัพท์แม่งเปียกหมดเลย พี่โทรศัพท์มันสำคัญกว่าชีวิตพวกเราอีกเหรอไม่ถึงมันจะไม่สำคัญเท่าชีวิตพวกเราแต่ถ้าพวกเราเสียโทรศัพท์เครื่องนี้ไปคือเราแบบทนทุกข์ทรมานที่นี่ฟรีๆเลยนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะลองพยายามเปิดเครื่องดูแล้วกันให้ตายสิถ้าโทรศัพท์พังขึ้นมาแปลว่าพวกเราทรมานที่นี่ฟรีๆเลยนะสวยเปิดเครื่องติด โอ้พระเจ้าโทรศัพท์ของฉันไม่พังรู้สึกมีความสุขมากเลยโชคดีนะที่มันเปิดติดถ้ามันเปิดไม่ติดแล้วก็ฉันจะให้ผู้นายชดใช้สมน้ำสมเนื้อกับคลิปข้างในเลยพี่ก็แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเองนะพี่ทำไมพวกเราต้องจ่ายเยอะขนาดนั้นด้วยไม่ใช่ที่ราคาตัวเครื่องหรอกแต่มันเป็นที่คลิปข้างในต่างหากถ้าหลังเราปล่อยออกไปแล้วเราอาจจะได้เงิน100 ล้านเลยนะโอ้ยตายสิไอวิดีโอที่นายถ่ายมาให้ฉันนี่มันดีจริงๆเลยไอตอนที่ฉันกำลังเดินผ่าความตายอย่างนั้นนะโอ้โหแม่งน่าตื่นเต้นมากโคตรเจ๋งเลย ในเมื่อพวกเราออกไปจากที่นั่นได้แล้วพวกเราก็รีบออกไปชายฝั่งเร็ว ให้ตายสิ ทุกคนตอนนี้ไอเด็กบ้านนอกของพวกเรานี่อาการไม่สู้ดีเลยนะนี่เขาเสียเลือดมากเลยนะทุกคนแถมเขาตอนนี้ไข้ขึ้นสูงสุดๆเลยตอนนี้พวกเราควรปฐมพยาบาลเขาก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะทุกคนอย่าเพิ่งรีบเลย
ให้ตายสิตอนนี้เขาหมดสติไปแล้วว่าเราจะทำไงต่อดีอ่ะ
พวกเรามีข่าวร้ายว่ะตอนนี้มันใกล้6 โมงแล้วถ้าเรามัวแต่ช้าอยู่เราอาจจะตกเรือก็ได้นะทุกคนเราต้องรีบไปพวกเราต้องมีใครสักคนแบกมันขึ้นหลังแล้วก็รีบไปชายฝั่งให้เร็วที่สุดตอนนี้ทางที่ดีที่สุดเราคือต้องแบกเขาไปให้ถึงชายฝั่งเรามัวแต่ช้าตอนนี้เราตกเรือแน่นอนแล้วนายจะรับผิดชอบยังไงล่ะถ้าพวกเราตกเรือขึ้นมา ถ้าตอนนี้พวกเราพักเรามีโอกาสตกเรือสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าเรายังไม่ไปถึงชายฝั่งอะนะ นายพูดสิถ้าพวกเราตกเรือขึ้นมานายจะรับผิดชอบยังไงนายสอบไปนักดับเพลิงก็ไม่ผ่านแถมทำเป็นอาชีพสตรีมเมอร์ก็ไม่รอดอีกเห็นชัดๆว่านายอ่ะสู้ฉันไม่ได้เลยสักอย่างตอนเนี้ยฉันไม่อยากฟังคำพูดอะไรของนายและนายอ่ะต้องฟังคำพูดของฉันทุกอย่าง ฉันว่าคนหน้าเลือดแบบนายอ่ะ พูดเชี่ยอะไรนักหนาวะ น้อยแกทำบ้าอะไรของแกวะปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ปล่อยแล้วก็โดนหมัดฉันแน่
สองคนหยุดไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ถ้าพวกเรามัวแต่ทะเลาะกันพวกเราจะทันเรือไหม วันนี้พวกนายก็รู้ว่าคนในกลุ่มเรามีคนหนึ่งที่บาดเจ็บ พวกเราต้องรีบไปชายฝั่งให้เร็วที่สุดพี่แฮงกูพูดก็ถูก
แม่งให้ตายสิ ฉันอุตส่าห์พยายามช่วยนายแท้ๆแต่นายกลับมาแว้งกัดฉันนี่นะ ฟังเลยว่าฉันจะให้ตังค์นายสักบาทสักแดงเลยค่ารักษาแม่มึงมึงต้องเอาแล้วไอ้เหี้ย
พี่ก็ควรพอได้แล้วนะ ไม่ต้องพูดแล้ว
คิมฮยองมินแกกล้าต่อยฉันได้ไงวะ รอกลับไปให้ได้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีก็ได้วะเฮ้ย เออแล้วพี่จะไปไหนของพี่เนี่ย ว่าตอนนี้พวกเราทุกคนแม่งเสี่ยงกันหมดเลย ถ้าพวกเราจะเพิ่มความเสี่ยงอีกด้วยการแบกไอ้นี่ไปจนถึงชายฝั่งน่าจะใช้เวลานานเลยอะ
คือถ้าพี่จะไม่ช่วยหนูหนูช่วยเองก็ได้นะถ้าพี่ไม่ต้องการเดี๋ยวหนูแบกเองก็ได้
สาว หนูว่าพี่สาวควรใช้เหตุผลหน่อยนะพวกเราจะเสี่ยงคนทั้งกลุ่มเพื่อคนคนเดียวไม่ได้นะพี่เพราะว่าพวกเราควรปล่อยเด็กบ้านนอกคนนี้ให้ตายที่นี่นี่แหละ
เดี๋ยวนะ เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย วันนี้เธอคือแบบจะปล่อยให้เขาตายที่นี่เลยเหรอ
เอ้ยพี่สาวสิ่งที่หนูพยายามสื่อก็คือหลังพวกเรากลับออกไปแล้วอ่ะพวกเราจะตามทีมกู้ภัยมาช่วยอีกทีหนึ่ง
คือคันว่าเขาคงอยู่ไม่ถึงเวลาที่กู้ภัยมาช่วยเหลือหรอก
แต่ถ้าเราเอาเขาไปด้วยเราก็มีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นที่พวกเราจะตายกันนะ
คือเธอไม่เห็นคนแล้วหรือไงเนี่ยทำไมเธอถึงคิดเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ได้
ไม่แต่เพื่อลดความเสี่ยงไงพี่
งั้นถ้าฉันให้เขาขึ้นหลังฉันแล้วก็รีบไปชายฝั่งกันล่ะ แบบนี้ได้หรือเปล่าหยุดเถียงกัน งั้นพวกเราก็เอาเขาไปด้วย แต่ก่อนอื่นเลยพวกเราควรปฐมพยาบาลเขาก่อน แล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ตายสิ พวกเราก็ไม่มีผ้าสะอาดด้วย งั้นก็ฉีกเสื้อเอามาห้ามเลือดหน่อยกันแล้วกัน แล้วนายก็มีหน้าที่แบกผมเหรอพี่ ใช่ ก็ฉันเชื่อใจในตัวนาย ฉันก็เลยให้นายรับหน้าที่นี้ไง โอเค ตอนนี้พวกเราก็น่าจะเดินทางต่อได้แล้ว
เออ ไอ้ตายสิเหนื่อยตายอยู่แล้ว
ต้องโทษเป็นความผิดไอเด็กนั่นเลย เพราะว่ามันทำให้พวกเราช้า เฮ้ย คนช้าลงหน่อยดิ ฉันก็เลยกินเหนื่อยตายแล้ว อย่าบ่นเลย รีบตามมาเหอะ เฮ้ย ทำไมตัวนายแม่งหนักเป็นบ้าเลยวะ แดกเหี้ยอะไรมาบ้างเนี่ยแต่ละวัน เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งรีบดิ รอฉันด้วยดิ เฮ้ย ฮัลโหล ฮะ แม่งเอ้ย
พี่สงเสคะทำไมฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพวกเราไม่ได้มีเวลาเยอะนะเว้ย อะไรเป็นไรก็รีบว่ามาเร็ว
พี่อุนชิกับจินซุนเขาหายไปนะพี่
แม่งเอ้ย แล้วพวกมึงไปทางไหนกันวันนี้พี่สงเซ พี่สงเซอยู่ไหนพี่ เมื่อกี้นั่นเสียงยุนชีนี่นะเฮ้ยตอนนี้พวกนายอยู่ไหน อยู่นี่พี่ เดี๋ยวตอนนี้นายอยู่ที่ไหนตะโกนมาอีกทีสิ อยู่นี่ครับเอ้ย โอ้ยแม่จะโวย โอ้ยหัวกู ยุนชีตอบฉันหน่อยแล้วว่าตอนนี้นายอยู่ที่ไหนโอ้ยแม่งเอ้ยฉันตกลงมาที่ไหนวะเนี่ย เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีศพกองเป็นภูเขาเลยวะ โอ้ยเชี่ยแล้วดิแม่งตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ แม่งเอ้ยให้ตายสิให้ตายสิกูเจอตัวเชี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้นี่นายเหรอเนี่ย โอ้ shit bro เฮ้ยยุนซีตอนนี้อยู่ที่ไหนส่งเสียงหน่อยเร็ว อยู่นี่พี่ เอ้ยกลับมาทำไม นายต้องตามพวกฉันมาด้วย พี่เมื่อกี้ผมไปตกลงไปในหลุมที่เต็มไปด้วยศพเลยอะพี่แบบศพโคตรเยอะแถมในนั้นก็มีไดโนเสาร์อะไรแปลกๆด้วยอะแต่เจนเซอร์เขาได้ช่วยผมไว้พี่ขอบคุณเขาจริงๆเลยที่ทำให้ผมรอดมาได้
ฮะศพคน
จริงเหรอจริงเหรอ
เป็นกองใหญ่เลยอะ นายยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอเมื่อกี้นายไม่ทำเป็นเก่งอยู่หรือไงวะพี่ผมว่าลืมเรื่องนี้ไปเถอะเพราะเมื่อกี้เขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตผมไว้แล้วไงเมื่อกี้มันยังทำเป็นเก่งอยู่เลยมันไม่ฟังอะไรฉันเลยเนี่ยคนที่ไม่รู้จักการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อย่างมันเนี่ยนะแกยังมีหน้าอีกเหรอวะเนี่ยแกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลย แกไม่รู้สึกอับอายเลยหรือบ้างหรือไงวะพี่ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ พี่ผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมขอโทษที่พูดจาไม่ดีใส่พี่และทำลายร่างกายพี่ไป นี่นายพยายามล้อฉันเล่นอยู่หรือไงวะ เมื่อกี้ยังทำเป็นเก่งอยู่เลยไม่ใช่หรือไง ตอนนี้กลับมาขอโทษฉันอย่างนี้นี่นะ มันควรเหรอวะ ไม่ควรครับ ผมขอโทษ ไอ้น้องเวร แกรู้ไหมว่าปัญหาของแกคืออะไร ปัญหาของนายมันก็คือความเย่อหยิ่งของนายที่มันเยอะจนเกินไป และนายก็คงไม่เคยเห็นหัวใครเลยสินะ และนายคิดว่านายก็คงไม่เคยทำอะไรผิดพลาดในชีวิตของนายเลย จนแบบ เสียคนได้ขนาดนี้ นายรู้ไหมว่าฉันรู้สึกเสียใจแค่ไหนกับการที่นายไม่ยอมฟังคำสั่งของฉันเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะ คนอย่างแกอ่ะ ขนาดการสอบเป็นนักดับเพลิงแกยังสอบไม่ผ่านเลย แม่แกก็นอนป่วยอย่างเงี้ยอีเวร แกก็เลยจำเป็นต้องหาเงินไปรักษาแม่แก ฉันก็เลยพยายามช่วยแกแต่แกกลับมาแว้งกัดฉัน ทำไมกันล่ะ ทำไมนายถึงไม่ยอมเชื่อฟังอะไรฉันเลย ฉันอุตส่าห์จะช่วยนายดีๆเลยนะ โอเคก็ได้ ฉันให้อภัย
คะหนูว่าที่นี่เริ่มน่ากลัวแล้วสิ
ตอนแรกฉันก็พูดแล้วไงว่าพวกเราควรรีบไป แต่มีเด็กหัวดื้อคนหนึ่งที่ดื้อมากๆไม่ยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่เลย พี่ตอนนั้นมีแสง เออ ให้ตายสิ ถ้าตรงนั้นมันเปิดไฟอยู่แปลว่าข้างในนั้นน่าจะมีคนอยู่สินะ เออ ฉันว่าพวกเราควรเข้าไปขอความช่วยเหลือข้างในดีกว่านะ เพราะว่านี่มันค่ำแล้วด้วย ข้างนอกมันดูอันตรายมากๆเลย ฉันว่าเข้าไปอยู่ข้างในนั้นน่าจะปลอดภัยกว่า
ใช่ พวกเราเพิ่งหนีออกมาจากที่แปลกๆไม่ใช่เหรอพี่ เราจะกลับเข้าไปเยอะเหรอ อีกอย่างหนึ่งสภาพคิมจินซุนตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะพี่ และอีกอย่างหนึ่งซุนชิกก็เพิ่งตกไปในหลุมที่เต็มไปด้วยศพนี่ ฉันว่าคนที่นี่น่าจะไม่เป็นมิตรแน่นอน
ที่นี่น่าจะปลอดภัยอยู่ งั้นคืนนี้เรานอนที่นี่แล้วกัน โอ้ยแม่งเอ้ยภาพติดตาเป็นบ้าเลย ไอ้กองศพเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ และเกาะบ้านนี่มันมีไว้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้พี่ทุกคนมันก็นอนกันหมดแล้วนะ แล้วทำไมพี่ยังไม่นอนอีกวะเนี่ย พี่นอนไม่หลับเหรอ ทำไมมายืนเข้มอย่างนี้